สาวๆคนไหนนะฮะที่กำลังคิดจะแต่งงานหรือว่ามองหาชุดเจ้าสาวสวยๆ ใบเตยจะอาสาพาคุณผู้ชมไปดูแฟชั่นโชว์ชุดเจ้าสาวสวยมากครับของแบรนด์ Finale Wedding Studio จะสวยงามอลังการขนาดไหนตามใบเตยไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเฮฮาหน้ากองกับใบเตยวันนี้นะคะ จะพามาดูความยิ่งใหญ่อลังการในงานแฟชั่นโชว์ของห้องเสื้อ Finale Wedding Studio ค่ะ กับ Le Glamour Collection นะคะ ส่วนชุดเนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการกันขนาดไหน เดี๋ยวเตยจะพาไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เฮฮาหน้ากองใบเตยมาทั้งทีนะคะ เราจะไม่ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันแต่หน้าเวทีอย่างแน่นอน เบื้องหลังเราก็บุกมาดูกันถึงที่เลยค่ะ นี่ชุดไหนใครไม่มาเนี่ยเตยพร้อมเสียบนะคะ ถ้าใส่ได้นะ น้ำฝนพัชรินทร์พี่สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ใส่ชุดไทยด้วย
ใช่ค่ะ นี่ยังไม่ได้ใส่เครื่องประดับอะไรเงี้ยค่ะ ก็เพิ่งแต่งตัวเสร็จเลย ก็รู้สึกว่าแบบโหสวยมากแล้วก็หนักพอสมควร <laughs>
อยู่กับอีกสองสาวสวยนะคะโหเหมือนนางในวรรณคดีเลย พี่จักรจันทร์แล้วก็วิวรรณรสสวัสดีค่ะ นี่เป็นยังไงชุดเราอลังการดีไหมเอ่ย
ก็เป็นสไตล์สาวไทยนะคะ เป็นแบบชุดเจ้าสาวแบบไทยใช่
เคยคิดไว้บ้างไหมว่าถ้าวันหนึ่งแต่งงานเนี่ยเราอยากจะได้ชุดแต่งงานแบบไหน
โอ้โหจันนะคะสำหรับจันนะคะคุณผู้ชม โรงแรมจันก็มีในใจแล้วนะคะ ชุดไม่ว่าจะเป็นชุดไทยชุดงานเลี้ยง ช่างหน้าช่างผมมีหมดแล้วค่ะ เหลือเจ้าบ่าวอย่างเดียว
ไม่ได้มีเฉพาะชุดไทยเท่านั้นนะคะ วันนี้เกรซกาญจน์เกล้ามาในชุดราตรีสุดอลังการค่ะ นี่หมดนกไปกี่เล้ากี่ฝูงกันคะเนี่ย
โอ้โห เยอะมากนะคะ ตอนแรกที่ลองก็ ก็ไม่ได้มองค่ะว่าชุดตัวเองจะเป็นชุดไหนก็เข้าเดินเข้าไป แล้วพี่ฟ้าก็บอกว่าเกดต้องใส่ชุดนี้
อันนี้เดินยากไหมอะคะ
ก็อาจจะต้องจับนิดนึง แต่ว่าก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ น่าจะ
สอนหน่อยได้ไหมเผื่ออาจแต่อาจจะมีโอกาสได้ใส่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห คู่นี้เรียกว่ากินเนื้อที่มากแต่ไม่มีที่จะยืนเลยนะคะเนี่ย <laughs> ซีกับเชียร์สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาใส่ชุดแต่งงานด้วย
ก็เคยมีโอกาสมาเดินให้ Finale แล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นี่อลังกว่าเดิมอีก อืมเพราะว่าชุดเราใช้พื้นที่ไม่ไม่ใช่มีใครอยากไม่ยุ่งกับเรานะคะ แต่ชุดเรากินพื้นที่ชาวบ้านเขามากเลย
กรีนเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยกินนี่ครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกที่มาเดินแบบในชุดแต่งงานนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างชุดที่เราใส่ในวันนี้
คือกลัวอย่างเดียวว่ากลัวกลัวชุดเขาจะแบบเสียพังอะไรเงี้ย คือเราแบบไม่เคยเดินมาก่อนแล้วที่สำคัญคือกลัวจะเหยียบหางตัวเองเนี้ยค่ะ อยากให้ชุดออกมาแบบ present ออกมาให้สวยที่สุด
มีหางด้วยเหรอ อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ไม่อยากจะเข้าใกล้พี่แพนนะคะ แต่ว่าเราต้องมีระยะห่างกันเหลือเกิน
ขอใช้พื้นที่นิดนึงนะคะ เนื่องจากกระโปรงเนี่ย อื้อหือ บานเต็มที่มากค่ะ
วันนี้ชุดของพี่แพนนะคะ เป็นชุดไฮไลท์ของงานเลย เป็นยังไงบ้างชุดนี้
ก็เอ่อของ Finale นะคะ Wedding Studio ค่ะ ก็พี่ปลาก็บอกว่าชุดนี้หนักมากแล้วก็ราคาก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าชุดสวยมากจริงๆค่ะ ดูจากหางปลาข้างหลังได้นะคะ ยาวเฟื้อยเลยค่ะ นี่ถ้าไม่มีกล้ามนี่ไม่ไหวนะคะ
ราศีความเป็นเจ้าสาวแบบมาแล้วจะแต่งหรือยัง
ก็เนี่ยค่ะ ได้จะใส่ชุดเจ้าสาวไปก่อนนะคะ
อีกหนึ่งชุดไฮไลท์ของงานวันนี้นะคะ ขวัญอุสามณีเป็นยังไงบ้างคะ ชุดวันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็สวยมากค่ะ ก็พอตอนแรกพี่เขาบอกว่าให้เดินชุดไทยเราก็ยังคิดว่าแบบเออชุดไทยวันนี้จะมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยวันนี้ก็เป็นชุดไทยประยุกต์ค่ะ ก็ ดีใจค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าแบบชุดไทยประยุกต์ของเราจะทำออกมาแล้วสวยสง่าแบบนี้อะไรเงี้ยประกอบกับแบบเครื่องเครื่องอะไรนะแบบ เขาเรียกว่าอะไรเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่น
และเบื้องหลังความยิ่งใหญ่อลังการและก็ความสวยงามที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือท่านนี้เลยค่ะ พี่ปลา Finale สวัสดีค่ะ คอลเลกชันนี้ออกมาทั้งหมดกี่ชุดคะพี่ปลา
คอลเลกชันเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ชุดนะครับผมก็คือออกแบบมาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเอ่อมนต์เสน่ห์ของ Finale ดีกว่าจะเป็นในลักษณะของ การแต่งกายที่แบบว่าชุดวิวาห์ที่มีความรู้สึกว่าเออมันเป็นกลิ่นอายของผู้หญิงที่มีมนต์เสน่ห์ที่แตกต่างนะครับฉะนั้นเนี่ยแรงแรงดึงดูดของผู้หญิงเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันมีความเย้ายวนมีความเสน่หาความน่าหลงใหลนะครับแต่ละคอลเลกชันที่เดินแบบวันนี้จะรู้สึกว่าผู้หญิง สิบเจ็ด คนมีความแตกต่างกันโดยแบบสิ้นเชิงนะครับ
เรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปามากๆเลยนะคะ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ